ในทูเมืองแห่งสุข ตอน อสม นักรบเสื้อเทา อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือ อสม เป็นกำลังสำคัญในการทำงานแบบเชิงรุกด้านสุขภาพให้กับเทศบาลเมืองกะทู้ โดยมีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพของชุมชน ตลอดจนการเฝ้าระวังโรคติดต่อในชุมชน โดยเฉพาะการดูแลแม่และเด็ก ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยเรื้อรัง ยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เมืองกะทู้มีทั้งผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ทำให้อสมจึงเป็นส่วนสำคัญในการเฝ้าระวัง ติดตาม และแก้ไขปัญหา รวมไปถึงการรณรงค์ให้ข้อมูลสุขภาพ รวมทั้งการป้องกันและควบคุมโรคในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามนโยบายของเทศบาลเมืองกะทู้
ก่อนจะเป็นอสมสิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องมีคือความเป็นจิตอาสาเพราะอย่างที่ทราบว่าอสมเนี่ยจะไม่มีเงินเดือนได้แค่ค่าป่วยการค่าน้ำมันรถแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทถ้าเกิดเราไม่มีจิตอาสาเราไม่สามารถทำได้พอเรารู้ว่าจิตใต้สำนึกเราเป็นคนที่อยากช่วยเหลือคนมีความพร้อมเราก็ต้องมาฝึกเก็บชั่วโมงได้ครบแล้วถึงจะมีการไปสมัครเป็นอสมพอสอบผ่านแล้วถึงจะมาเป็นอสมในพื้นที่กระทู้เรามีโควต้าอสมทั้งหมดสองร้อยสามสิบเจ็ดคนค่ะเขาจะไม่มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพราะว่าถ้าเกิดมีอสมเสียชีวิตเราก็ต้องหาอสมใหม่มาทดแทนอสมทุกคนต้องมีแผนเขาเรียกแผนชุมชนเดือนหนึ่งอ่ะเราต้องลงพื้นที่สี่ครั้งจะเอาวันไหนดีเอาที่ทุกคนเสี่ยงส่วนใหญ่พอการเป็นอสมไม่ได้ง่ายนะเวลาเราลงสำรวจลูกน้ำยุงลายไปโควิดบางคนเขามีความรู้สึกว่าเหมือนเราไปวุ่นวายกับชีวิตเขาทำไมต้องมาแล้วมาบ่อยมาทำไมอะไรทำไมไม่ต้องพูดเรื่องซ้ำๆเดิมๆแต่ว่าถ้าเขาคิดให้ดีจริงๆอ่ะอสมมีหน้าที่ไปกระตุ้นให้ชาวบ้านว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะไข้เลือดออกกำลังมาไข้หวัดใหญ่กำลังมาเรามีหน้าที่กระตุ้นให้เขาดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวโควิดมาเราก็จะบอกว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะออกไปไหนก็ต้องใส่แมสล้างมือแบบดูแลตัวเองให้สะอาดเพื่อที่ว่าเราจะได้ปลอดภัยจากโรคการเป็นอสมเป็นสิ่งที่ภูมิใจนะว่าเราได้ช่วยเหลือคนถามว่ามีแรงกระแทกกลับมาไหมมันก็มีนะบางทีเราไปเขาไม่ให้ความร่วมมือแบบปิดประตูใส่หน้าอะไรก็มีแต่เราก็แจ้งเขาบอกว่าเรามาเพื่อ กระตุ้นตักเตือนเพื่อให้เขาได้มีจิตสำนึกคือว่าต่อไปนี้เราควรจะวางตัวยังไงทำตัวยังไงอะค่ะ บทบาทหน้าที่ของอสมหลักๆก็คือให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนทั่วไปว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าฤดูฝนแล้วชาวบ้านที่อยู่ในบ้านต้องช่วยกันดูแลขจัดลูกน้ำยุงลายไม่ให้เกิดเพราะถ้าเรากำจัดได้ปัญหาเรื่องไข้เลือดออกในพื้นที่ก็จะไม่มีอย่างเช่นเราออกสำรวจลูกน้ำยุงลายแล้วเราต้องดูผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงมีผู้พิการไหมเขาได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือยังถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้รับการช่วยเหลือเราก็ต้องมีหน้าที่ไปแจ้งมีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอยู่ที่ยังไม่ได้รับการดูแลแต่ถ้าเกิดเขาได้รับการดูแลแล้วเราก็จะต้องหมั่นเวียนไปดูเขาว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างถึงเวลาจะไปหาหมอแล้วเขาไม่สามารถไปเองได้ตัวเองได้เราจะต้องแจ้งไปยังเทศบาลเพื่อให้เทศบาลเอารถมารับเขาไปหาหมออีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างที่ทราบว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดมันจะมาอยู่เรื่อยๆตอนนี้มันยังไม่หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็เบาลงด้วยจากว่าเรารณรงค์ให้ชาวบ้านไปฉีดวัคซีนแล้วก็รณรงค์ให้ใส่แมสสร้างจิตสำนึกว่าต้องใส่แมสกันทุกคนคือจริงๆงั้นคำว่าโควิดแรกๆเนี่ยทุกคนกลัวหมดมีคนต่างถิ่นเข้ามาในพื้นที่เรามากน้อยแค่ไหนเราจำเป็นจะต้องไปถึงกลัวก็ต้องไปแต่ถามว่าเราหยุดได้ไหมเราหยุดไม่ได้เพราะว่าเราเป็นอสมมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชนทั่วไปเราก็จะให้ความรู้เข้าใจกับอสมว่าเราควรจะทำอะไรบ้างในตัวเราเพื่อให้ครอบครัวเราปลอดภัยด้วย เราจะแบ่งเป็นสามโซน โซนสีแดงหมายถึงว่าคนที่เป็นโควิดหนักเราก็แจ้งรพสตรพสตจะพาเข้าโรงพยาบาลแต่ถ้าโซนสีเหลืองเนี่ยเราจะไปอยู่โรงพยาบาลสนามถือว่ายังช่วยตัวเองได้แต่ในโซนสีเขียวเนี่ยเขาก็ต้องให้กักตัวเราจำเป็นต้องกักตัวเขาที่บ้านอสมมีหน้าที่จะประสานไปที่เทศบาลเพื่อขอถุงยังชีพมาให้เขาเพราะว่าเขาไม่สามารถเดินออกไปซื้อได้เพราะถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวก็คือผู้เสี่ยงสูงหมดนั่นน่ะคือการดูแลของอสมแต่ว่าปัจจุบันนี้มันง่ายขึ้นการทุกคนได้ฉีดวัคซีนหมดอย่างน้อยสามเข็มเป็นอย่างน้อย ทีนี้พอเวลาถ้ามันติดจริงมันจริงๆอ่ะเราแค่รู้ว่าเขาสวอปสองสองขีดเราแค่บอกให้เขาไปที่รพสตว่าเราเป็นโควิดรพสตก็มีหน้าที่บันทึกว่าเราเป็นแล้วก็ให้ยามาให้กลับมารักษาตัวที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนที่เป็นโควิดอ่ะมันจะเหมือนคนเป็นไข้หวัดใหญ่แต่แค่ว่าคนเป็นไข้หวัดใหญ่สามารถเดินออกไปไหนก็ได้แต่ถ้าคนเป็นโควิดไปไม่ได้เราแค่กักตัวอยู่ที่บ้านของเราเองแค่นั้นนะคะตอนเมื่อก่อนเนี่ยคำว่าเป็นอสมคนจะไม่รู้จักแต่เดี๋ยวนี้การเป็นอสมรู้จักไปทั่วประเทศไม่ใช่แต่ทั่วประเทศไทยนะต่างประเทศเขาก็ยังให้การยอมรับกับอสมเพราะเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เยี่ยมมากสามารถเอาอาสาสมัครมาช่วยเรื่องโควิดได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยโดยที่รัฐบาลไม่ต้องจ่ายเงินเลยคือเป็นจิตอาสาที่ไม่ต้องจ่ายเพราะในขณะที่ต่างประเทศคนที่จะออกไปทำเนี่ยเขาต้องมีค่าตอบแทนสูงมากเพราะว่ามันเขามีความเสี่ยงสูงเขาก็ต้องได้ค่าตอบแทนสูงแต่อสมเราไม่เราไม่ได้ค่าเสี่ยงภัยไม่ได้เสี่ยงอะไรแต่ว่าเราไปด้วยจิตสำนึกของความเป็นอสมค่ะ
อสม กลุ่มนักรบเสื้อเทา นับเป็นกำลังสำคัญของเทศบาลเมืองกะทู้ เพราะเป็นส่วนในการขับเคลื่อนระบบสุขภาพของพี่น้องประชาชน ให้เกิดความเข้มแข็ง ถือเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ที่ทุ่มเทเสียสละแรงกายแรงใจ ดำเนินการเสริมสร้างสุขและป้องกันโรคให้กับประชาชนทุกกลุ่ม อย่างเต็มความสามารถ